ครับวันนี้เรามาสอนท่าทำพุงให้มันหายรวดเร็วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายไม่มีตกไม่มีหล่นเลยนะครับ แป๊บนึงนะ โอเควันนี้เห็นตัวใช่ไหมเอาดัมเบลวางไว้ที่ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงนี้แล้วก็เล่นดัมเบลตรงๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ครั้งนะครับ ก็13ครั้งง่ายๆครับเอาไว้ให้ดัมเบลมันขึ้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ให้อยู่ตรงนี้นะครับให้ของอยู่ตรงนี้17 18 19 20ให้ของอยู่ตรงนี้20 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนี้นะครับอันนี้มันท่าใหม่นะครับ